เฮ้ยนนท์มาบอกอะไรวะ
อะไรนะ
เฮ้ย
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสาเสาเสา เสาเสาเสา เออเอาทำให้คือหน่อย
อ้าว
เอาจะเอาท่าไหนนี่ มันจะโดนรถเกี่ยว
พนักงานโบกรถ
มาถึงก็ให้ฮาเลยเนาะ
พนักงานโบกรถของเรา
อ๋อ โอ้ยขำมาถึงก็ได้ขำเลยพี่น้อง
ฝนลิ่นติ
จังกะสีบ้านแม่ เปิดกระจกไว้ในเด้อมัน
โอ้ย นึกว่าเสียงฝนตก ไปถึงแล้ว ครับก็สวัสดีทุกท่านครับ ก็อยู่กับผม ตีเล็กสายมันครับ แล้วก็ ครอบครัว สาวนุ่น เอารถไปไหนเนี่ย
สบายดี สบายดีโอ้ยยิ้ม
ไปกินยังไม่
คอยหิวเผาแห้งเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวนนท์วันนี้มีหมูตุ๋นอย่างแซ่บเลย
ไอ้กลัวโควิด เตะมันซะเนาะ มือนั่นหอมแก้มแนวไหนใส่แมสซะก่อนเด้อ หอมแก้มต้องใส่แมสเด้
ตกลงกันก่อนแม่นบ่ตกลงกันก่อนแม่นบ่
บอมันหยานอีหลีเด้
คนอีหยังมาหยันคักหยันเน่เถอะ
จริงพี่มันมีอาการ
เวลาเนี่ยหันหน้ามาหันหน้ามาเอาใส่แมส เดี๋ยวสมมติว่าจะหอมแก้มใช่ไหมนนท์ก็จะแบบ
เออ
ก็หอมแก้มทิพย์เหรอพี่
หอมยังไงแก้มทิพย์
ยังไง
หอมทิพย์ไง
หอมทิพย์ยังไง
ก็คิดว่าหอมก็
เฮ้ยบ่ได้มันต้อง
เอามัน
มันต้องมีซอสเด็ดเด้
บ่เป็นจิตสัมผัส มันบ่แม่นจิตสัมผัสดิ
พี่ทำให้น้องมันดูหน่อยหอมแบบใส่แมสเอาใส่แมส
แบบนี้ แบบนี้แบบนี้ดู
หอม โอ้
นี่แบบนี้
เราสีเฟื่อเนี่ยอะไรก็ได้เนาะมีแมสเนาะอ๋อป้องกันโควิดอยู่เด้
แม่น
สาวนุ่นไปไหนจ่อ
สาวนุ่นไปตัด
สวนกับที่เมื่อกี้เอง
อ๋อ
พี่เข้ามาปุ๊บปึ้งเดะออกไปมันปุ๊บ
โอ้
วันนี้มีของมาฝาก
ลองมาดู ไม่ อันมาซื้อๆว่าได้บ่เอ่ย
บอขันมาบ้านนี่แล้วมันเป็นจังไหนดอกเพราะว่าแบบ มาย่ามใดพอนี่อู้ตอนรับดีโผดเด็กอายเรา
พอนะ
อยู่แล้ว
ดูแล้วปล่อยมันสักก่อนลูก
ซื้อทุเรียนมาฝาก
โอ้โห
ลูกมันก็อาจจะเล็กไปหน่อยอาจจะกินไม่อิ่มทุกคนแต่ว่าก็
อันไผสิแก้ให้กินบัด
เอาเดี๋ยวต้องหาถามว่าแกก่อนข่อยว่าแกเดี๋ยวแกข่อยพ่อได้เศร้า
ข่อยเบิดซิดข่อยบอกทุเรียนมาเป็นขัน
แค่เอา
คอย
บอกพร้าวนี่ข่อยมืออาชีพ
แก้เป็นอยู่
แต่แปลกนะนนท์ไม่กินทุเรียน
ค่ะขอบคุณค่ะนนท์ไม่กินปลาทุเรียนไม่กินปลาร้า
เจโบครับ
วันนี้เราจะได้มาดูรีวิวเจ๊โบปอกทุเรียน
เจ้ามาเบิ่งมันขับรถฟาด
เป็นหยัง
อันไฟมันแตก
อีลีน่ะ
กกเสาเสาไฟฟ้าเก๊ะการมามันฟาดเปาะ
แตกเลยแต่นน
แตกเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่ตอนแรกจะโทรหาพี่อยู่ว่าพี่พานมาฝากหาร้านอะไรซื้อกระจกให้อะไรเงี้ย
ถอย
ไม่ทันแล้ว
ไปเกี่ยวหรือว่าเดินหน้าไปชน
ถอย
จ้า
ถอยปุ๊บไปเกี่ยวเลย
มันจะหักอยู่แล้วติดกาวตาช้างไว้
อ๋อ
นี่ป้าได้อะไรมาฝาก
ไหนไปเอาอะไรปลาอะไรกับป้าแล้วโอ้ยขนมน่ะ
โอ้แตกเลยครับ
ได้แข็งอย่างใหญ่เลย
มันหลุดเลยอ่ะ
กระ
ของฝากมา
จกนี่แตกหรือเปล่า
มันร้าวแต่มันไม่แตกออกจากกัน
สวัสดีค่ะก่อน นักเรียน สวัสดีค่ะก่อน
แล้วมันหลุด
เอาไปมา
ไปเลย หลุดไป หลุดอยู่ข้างเสาไฟฟ้านั่นแหละเลยไม่เก็บมาหรอกขี้เกียจ
อ๋อ
เก็บไว้เป็นอนุสรณ์
อันนี้ก็ใช้ได้เฉพาะครอบเลส เอ๊ะมันเท่าไหร่นะ
แล้วพรุ่งนี้เขา
250หรือเปล่าไม่แน่ใจ
หยุดไหมนนท์
ว่าน่าจะหยุดหรือมั้งพี่ งานมันจะหมดแล้วอ่ะพี่
บอ
งานจะหมดแต่งานพี่เหลือเยอะ
เจ้าโบข่อยเมาทุเรียน
ไปกับพี่ไหม
มันอยู่ในรถหรอมันเนี่ยกินมันอ่ะนี่แหม่
ที่ไหน
แตกเลยจ้ะ
หนูออกมาแป๊บเดียวเขาบอกว่าผ่านสอบเด็กเนาะ
กระจกแตกอ่ะ
โอ้เจโบหันหลังให้ปุ๊บตุ้มเลยบ่
แมน อยากเมื่ออยากมาบ้านใจสิขาด
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเมาส์มอยหมอยหยองกับเจ๊โบก่อนบ๊ายบายค่ะ อร่อยไหม ถูกใจไหมคะ
ไหนครอบล้อตัวใหม่
ถูกใจหนู
เกิดไปเอามีด
ยังไม่มาเลยพี่
เดี๋ยวหลังป้าจะได้
ยังไม่มา
ส่งผิดไงพี่ว่าส่งผิด
เกิดไปเอามีด
ตัวนี้บอกที่ว่าจะขาย
ตรงร้านมาไปแม่จะ
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวที่จะส่ง
อ๋อตัวใหม่
ครับ
จ้ะ
นึกว่าตัวนี้
สายพ่วงแบต
อันนี้ไม่ขาย
จะโอเคโอนเดินไปดูไอ้ที่พ่วงแบตตรงนั้น
สายพ่วงแบตนะ
นี่นายยุ่งนี่นายยุ่งที่โอน
ของนอนนี่แล้ว
เจ้ายางไปเบิงแนม มันเหยียบมันขามันไดข่อยจนหักขามันไดขึ้นอยู่ฟังคุณ
พูดได้
บางคนนั่นไง
หักคอโล
บันไดอย่าง
จะโบจะสิลงเมื่อมาขอท้ายคลิปก่อน
มันไดขึ้นอยู่ โอ้ยถูกแล้ว
ก็ถูกแล้วมันดังมันดัง
ไหนนนท์
เขาบอกว่ามัน
ไหนเหยียบตรงไหนหักนี่นะ นี่นะเราเหยียบนี่หักนะ
อืม ครับ
โอ้โห
ได้ครับ
ไม่ธรรมดาครับ
เนี่ยพี่ผมเจอไฟท้ายใหม่แล้ว
ไหน
นี่ยังยุ่นเลย
เอารถไหนพ่วง
ของใคร
นี่ ยังไม่ได้ของเจ้าของ
ของพี่นกบ่
เอาพี่นี่
ของพี่นี้เฮ้ย
เจ้าอย่าเผาลงคลิปเด้อพ่อใหญ่
โอ้
ไปได้เดี๋ยวบอกกับไอ้
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห ต้องไปขอเจ้าของนะครับ
เมื่อก่อนนะคะเปิดคลิป
ฮะ
ต้องทำขายใช่ไหม
ยัง
เอ้
ได้ไฟท้ายสวยเลย
แฮ่แล้ว
สายมัน
แฮ่แล้วครับ
ไม่มีสาระมีแต่หาอย่างเดียว นะ วันนี้เราจะมาดู
ผมจะต่อกระจกข้างนี้มาขัดนะพี่
เนื่องจากว่านะคะแต่
ช่วงว่างนะ
พ่อแม่
ช่วงว่างๆหรือว่าวันนี้
ทุเรียนมาก่อนผัวเราก็ขายทุเรียน
วันนี้ ถ้าเสร็จ
แต่เรามาตอนที่เขายังไม่ขายตอนแต่เรา
ทั้งหมดเลยบ่
ไม่ได้อยู่ตอนที่เขา
ฝั่งนู้นฝั่งนี้ผมขัดแล้วพี่เงาไหมอ่ะ
เออ อ๋อเออขัดแล้ว
ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้ของ
โอ้เงาตาแตกเลยครับ
โทรไปหาที่ร้านอื่นนะคะร้านฉันมีเด็ด
ดูอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
เขาบอกว่าให้ตามร่องมันก่อน ร่องมัน
จะมีเมียแล้วนี่รักรถกับเมียนี่รักอันไหนมากกว่ากัน
ชอบกันนะวะ
<laughs>
หาเงินให้
เท่ากันบ่
เดี๋ยวมีเนาะเจ้าอะไร
ดีแล้วดีแล้ว ถ้าบอกว่ารักเมียมากนี่รถงอนนะนี่ ทำไมรถเหมือนเอียงๆข้างหนึ่งนน
น่าจะเป็นกันแหนกเหรอพี่
เฮ้ย
มันเอียงทางนึงเห็นบอลรถ
เออมันเอียงข้างหนึ่ง
ยัง
ทำไมมันเอียง
ผมเปลี่ยนแนวฝั่งนี้ใหม่
เปลี่ยนแหนบบ้างนึง
ฝั่งนี้แนวใหม่
อ๋อ
เปลี่ยน
แล้วแหนบใหม่มันแข็ง
แมน
แนวใหม่สองตัว
แล้วแหนบเก่ามันล้าด้วยนี่
ครับ
โหเอียงข้างหนึ่งจริงด้วย
มันก็จ้ากับเรียนมาในยูทูบกันละ
เดี๋ยวไปดูอยู่ตำแหน่งดีๆ
ยังพี่
นี่ครับเห็นเลยครับนี่ดูครับ
เอียงแห้งเด้ เอียงยางแห้งเลย
นี่องศาที่ได้
ถ้าเปลี่ยนต้องเปลี่ยนทั้งสองข้างถ้าเสริมก็ต้องเสริมทั้งสอง
ยกต่ำหมดอะ
ฝั่งคนขับ
ถ้าเปลี่ยนยกต่ำหมด
สังเกตที่บังฝุ่นนะครับเกือบจะถูดิน ฝั่งซ้ายนี่ลอยเลย
รถเจาะมันซ้าย รถอยู่ซ้ายขวา
รถไฟ
รถออกซ้าย
ไปล่อเสาไฟฟ้าแตกไปหนึ่งข้าง
มันมาสีชมพูเนาะ
แปลกเราพอมาสีชมพูคือเขาข้างมือ
กระจกเสริม
มันมาแต่ไหนแต่ไร
อ่ะผมทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ